สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันนึกเอานะครับ กับช่องเพทาย Channel มาครับพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วต้อมเฮิร์ตตรงนี้นะพี่น้อง ต้อมหากไม้นะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาชม 7740 เทอร์โบ 110 แรงม้านะครับ กับ ฟอร์ด 6610 2 เพลานะพี่น้อง ดันดินปั๊บทีหน้าฟังนี่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นมา ขาดินครับเขาเรียกขาดินขาดิน บ่ได้เอาง่ายหรอกครับพี่น้อง อีกประมาณจักอาทิตย์หนึงหมดแล้วครับนี่ครับพื้นที่ อีกอาทิตย์หนึงหมดแล้วครับเป็นชิแล้ว แต่ว่า คลิปนี้ผมกับสิพามาชม 7740 ครับ 6010 ขาดิน โอ้ต่ำต่อบ่นี่ ชมเป็นขาดินจักน้อยนะครับพี่น้องเนาะ อาจจะต่ำต่อแล้วครับเมื่อกี้นี่ ทั้งหักไม่ทั้งต่อหลายครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าพี่น้องเนาะ แมคโครมันเอาสะออกมาไว้ครับผม ที่ไงเขาอีกแล้วบ่มีเสียง มันเลยบ่มันปานใดนะพี่น้องเนาะ แม่นแห้งปานใดบ่มีเสียงกับบ่มันแน่นอนพี่น้องเนาะ <laughs> รถมันต้องมีเสียงนะผม อันมันมีเสียงมันเป็นอย่างนี้ มันดันอยู่ใกล้6010นะครับมันก็เลยคือหงำไปนะครับผม เขาเอิ้นว่ากลบเกลื่อนกลบเกลื่อน มึงรอพี่น้องบวมไปเบิดมองไหนก็ได้ ลมทุกหม่องครับ ที่แปลงเนี่ย อุ้ยแล้วก็ว่างานไงล่ะกับงานสร้างนะผม ลมไปเบิดช่วง แต่ว่าเฮาอยู่กับ 7740บ่ต้องย่านลมนะพี่น้อง คันนี้สะกดคำว่าลมบ่เป็นนะ <laughs> ผมก็อยากเห็นมันลมเหมือนกันนะครับแต่ว่าหากบ่เห็นมันลมนะเชีย แต่ว่าจะเรียนลงบวกนี่ก็แล้วกัน เนี่ยหาเรียนลงบวกนี่ลมแน่นอนครับผมเพราะว่า แมคโครมันลมไว้ <laughs> แมคโครเขาจะเอาลมไว้นะพี่น้อง แมคโครก็เกือบขึ้นมาเลยนะครับบางนี้ เดี๋ยวครับบวมไปเบิดครับพี่น้องอย่าได้พี่น้อง อย่าได้เสียอย่าได้อย่าได้ เจ้า อย่าล้อเล่นกับห้อยไมโครนะ เกมนะเจ้า เฮ็ดหยังก่อนก็กักกักอยู่ โอ้มึงเนี่ยพี่น้องบวมว่ามันสนมเลยนะครับ บวมไปเบิดเลย สงสัยรอบนี้คือสิบกล้ามาใกล้แล้วพี่น้องมันบวมไปเบิดแล้วนี่ มึงไงผมเหยียบมึงก็ยังน้ำมันอยู่ข้างใน ผมเหยียบมึงก็ยังน้ำมันอยู่ข้างใต้แหละครับพี่น้องมันบุบบับบุบบับอยู่ โอ้โหที่ลีครับมึงนี่ เอา วันนี้เขาก็ มาลุ้นไปน้ำกันนะครับว่า จะมีช็อตเด็ดให้เห็นหรือเปล่านะครับ พูดถึงในพื้นที่นี่ โหดแน่นอนนะครับพี่น้อง ย่างเหยียบแทบไม่ได้นะครับรอนี่บวมไปเบิด มาชม6010น้ำแน่มาสั่นเพิ่นว่าทายแต่77ไหนมาทาย6610น้ำแน่มาสั่น แค่นี้มักมองมักเป็นแต่งนี่แหล้วแต่งงามครับ ท่อกับเป็นท่อ4 นิ้วนะพี่น้อง แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะเกาะเทอร์โบอยู่นะครับผม เอา อย่าลมเนื้อเสือบีกเอ้ย มาชม6010พ่อแดงหน่อยนะครับผม โอ้มองนี่ก็ใช่ย่อยครับพี่น้องล้มมือกันไปบัดเลย ครับลากดินมาแล้วครับพี่น้อง โอ้บวมไปเบิดเลย ผมยางว่ามันยางแน่น้ำ โหดจริงๆเลยนะครับผม มีจะตัวแรงๆเลยนะครับพี่น้อง เอา จักกี่ไทยขั้นใดบาทนี่ ขั้นนี้แล้วมันแลนเร็วครับพี่น้อง แลนเร็วครับขั้นนี้ ทั้งแลนเร็วทั้งแห้ง มาพี่น้อง มาชม 6610เข้าต่อกันเลยนะครับผม หลังจากที่เมียนไหม้มาแล้วเรียบร้อย อยากจะลมเหรอพี่น้องล้อนี่ บวมแห้งซะเหลือเกินนะครับผม ครับ 7740เฮา จอดเสาเมื่อยอยู่ท่าน ฮ้อนมาท่านเพิ่นว่า มาชม6010เฮาต่อ โอ้ยันแต่มันขาดปูดลงทีเดียวแล้วพี่น้องมันบวมไปเบิดเลย มองผมย่างนี่ก็ว่ามันย่างอยู่ <laughs> ว่ามันย่างอยู่อีหยังก็ดอด มันเป็นไอ้ มันเป็นสนมไปเลยพี่น้องนะมันเป็นบวมไปเลยอ่ะ เขาเอิ้นว่าดินสมองนะพี่น้องเนาะ ครับ6010เฮากับโหดขึ้นกันนะผม อัดดินมาแบบ เต็มใบมีดขึ้นกันเลยนะครับผม เครื่อง85ก็ใช้ย่อยนะพี่น้อง คันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ เจ้าของรถบอกว่า อยากเกาะเทอร์โบอยู่ท่าน กำลังศึกษาอยู่ท่านเพิ่นว่า กะ แนะนำเด้อพี่น้องหากจะติดเทอร์โบกะมักค่ายใดกะจัดค่ายนั่นนะพี่น้องเนาะ มักไผมักผู้ใดก็เอาน้ำผู้นั้นนะพี่น้อง ของหมู่นี่มัน ก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะของแซ่บอยู่กับผู้มัก มักไผชอบไผก็เอาน้ำคนนั้นนะพี่น้องคนมันมักบ่คือกันนะผม อัดมาแล้วครับดินเนิดๆเลยนะครับเนี่ย ดินเนิดๆอัดแบบเต็มใบมีดมาเลยพี่น้อง มาครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชม 7740 ครับ 6610 ดันดินอีกจักน้อยนะครับพี่น้องเนาะขาดิน ไปไว้ทางผุนนะครับผมอีกจักน้อยนะครับ พอเป็นกระแสนะพี่น้องเนาะเพราะว่าจังไดมันกับบ่แล้วนะครับพี่น้อง เหลืออีกเป็นอาทิตย์พุ่นแล้วครับจังสิแล้ว เพราะว่าดินมันลมพี่น้อง กะ เกตไปน้ำตากดินไปพร้อมนะพี่น้องเนาะ แต่มันกล้ามจังไม่เฮ็ดอีกนะครับหันเฮ็ดซุมือมันกับบ่ฮอดอาทิตย์ดอกพี่น้องก็ 3-4 มื้อก็อาจจะแล้วนะครับ มาชม 7740เฮาจักหน่อยครับผม เมื่อกี้โซเฟอร์บอกว่าเศร้าเมื่อยก่อนมาสั่นคนเศร้าเมื่อยแล้วครับผม เมื่อกี้โซเฟอร์บอกว่าเมื่อยมาสั่นโซเฟอร์ 7740 มาที่นี่เศร้าเมื่อยแล้วลุยต่อครับผม เอากะมาชมเมืองอีกจักน้อยครับผมกะสีลาจากกันไปครับพี่น้อง แต่เว้นกะคอยมาแล้วนะครับผม นี่ครับ ว้ายอย่าเด้อย่าเด้เสีย เอ้ยเป็นไงพี่น้องอันสมองในไหลเนี่ย อันสมองในไหลนี่มีแต่เบิดอย่างเดียวนะครับ เกือบไปแล้วนะครับผมแต่เป็น6010เนี่ยบอกเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ เกือบไปแล้วนะครับผม ถอยซ่าเลยเขานะไปเร็วๆแม่ มันสีลม <laughs> เสียวนำเลยครับผม รุ่นชีหดตดหายเลยผมเนี่ย โอ้นี่แหละพี่น้องเกตหน้า น้ำนะพี่น้องโอ้มาแมน เขาเอิ้นว่าเกตหน้า เองล่ะโอ้ว่าพูดถึง เอา คันใดสีแห้งกว่ากัน ผู้ใดฆ่าก่อนแสดงว่าคันนั้นแห้ง โอ้ เรียบร้อยวะ บออยู่ครับผม เป็นไดพี่น้องมึงพื้นรอด <laughs> บออยู่นะครับผม เอา ไปเร็วๆนะไปซ่าเกมเลยนะ เป็นไดพี่น้อง โหดบ่ครับพี่น้องงานนี่โหดบ่ ผมเป็นรถโหดนะพี่น้อง หน้างานนี่โหดสุดๆเลยนะครับผม โอ้ขั้นมันเมฟหรอ <laughs> อย่านะเสีย ฆ่าได้แต่ว่าอย่าฆ่าพร้อมกันกับพ่อ มันมีขั้นใดดึงกัน เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่งขั้นใดเป็นขั้นใดบาทเนี่ย เหยียบเข้าไปเสียเหยียบเข้าไป เอ้ย โอ้อยู่วะ บ่อยู่ครับผม โอ้โหเอาเขาไม่อยู่จริงๆนะครับผม สุดยอดแล้วครับผม บริไงจะโตแล้วพี่น้องแห้งอีกตั้งหาก ผู้ใดว่ารถใหญ่ค่าง่ายนะพี่น้องมาส้มนะครับผม <laughs> ผมก็อยากเห็นมันค่าคือกันแต่มันบ่ค่าจะเชื่อนี่ <laughs> สิจะค่ากับบ่ค่าครับผม โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดติดตามฝาก Subscribe นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ